โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ยังอยู่ในงาน หัวเว่ยนะครับ จริงๆเขาเปิดตัวหลักๆคือ Mate 9 กับ Mate 9 Pro ใช่ไหม แต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เปิดตัวในงานวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจะจี๊ดไม่แพ้กันนั่นก็คือ Huawei GR5 2017 ครับผม ก็จะเป็นตัวที่สเปคดีราคาประหยัดครับ เพราะว่าเปิดมาที่ 8,900 บาทเท่านั้นครับ ส่วนสเปคจะดียังไงก็มาดูกันตรงนี้ก่อนเลยละกัน คือตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังแบบเลนส์คู่ด้วยนะ แต่ว่าจะไม่ใช่ไลกาจะเป็นกล้องคู่ที่แบบว่าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กับตัว 2 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ CPU ก็จะเป็น Kirin 655 ครับ เป็น Octa Core เหมือนกัน 64 บิตนะครับ เป็น A53 เนี่ยความเร็ว 2.1 4 ตัวแล้วก็ 1.7 4 ตัวนะครับผม ส่วนสเปคก็ใช้ได้เลยครับผม หน้าจอ 5.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD กล้องหน้า 8 ล้านครับผม แรม 3 กิก แบตเตอรี่ก็ 3,340 นะครับ รองรับ 4G เฮ้ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวเครื่องสามารถเขาเรียกว่าอะไร ROM 64 นะครับ ใส่มีพื้นที่เก็บข้อมูลถึง 64 กิกะไบต์เลยนะ นี่มาดูหน้าตาตัวเครื่องกัน นี่ ไม่ธรรมดานะฮะ ขนาดก็ประมาณนี้ครับผม หน้าจอ 5.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับนี่กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ ปุ่มจะอยู่ด้านในจอนะครับ เป็น on screen นี่ส่วนด้านล่างด้านหลังครับ มาพร้อมกับวัสดุเป็นโลหะนะครับผม นี่กล้องคู่จริง มีแฟลชตัวหนึ่งอันนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือให้ด้วย ราคา 8,900 นี้มีด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อ แล้วก็มีตรงนี้เป็นช่องใส่ซิม ช่องใส่ micro SD card นะครับผม ตัวนี้รองรับได้ 2 ซิม จะเหมือนรุ่นอื่นๆ คือถ้าจะใส่ 2 ซิมก็จะใส่ micro SD card ไม่ได้นั่นเองครับผม
มันก็ไม่ใหญ่นะ
ด้านนี้ก็เป็นปุ่ม power ปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงครับ ด้านบนมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรครับ จะโค้งๆรับกับมือ ใช้ได้ เดี๋ยวลองมาดูด้านในครับ ตัวนี้ยังเป็น Android 6.0 นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นจะเป็นไอตัวใหม่ๆ รุ่นตัวท็อปจะเป็น 7.0 แล้วครับ อันนี้ 6.0 อยู่ Emotion UI 3 จุดเท่าไหร่ไม่รู้อะก็ยังมันดูเก่ากว่า เห็นไหมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นของเก่า นะฮะ ส่วนอื่นก็จะแบบคล้ายๆกัน นี่เดี๋ยวไปดูเรื่องกล้องครับ ตัวนี้เขาก็ชูโรงเรื่องกล้องแม้ว่าแบบราคาจะแค่ 8,900 แต่ก็มีโหมด Wide Aperture ก็คือปรับรูรับแสงทำให้เราสามารถปรับโบเก้ภาพได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้ารูปที่ถ่ายด้วยจากโหมดเนี่ยนี่มันจะมีให้ปรับนี่นะครับ เห็นไหม นี่เราก็แตะแล้วก็ปรับปุ๊บ เห็นไหมอันนี้คือชัดทั้งหมด อันนี้คือ นี่ครับจะเห็นว่า bokeh เลือกจุดได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ แล้วพอเราเซฟมานะครับผม ปุ๊บเราก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมา เห็นว่าเบลอได้สวยงามมากครับผมใช้ได้เลย หน้าชัดหลังเบลอแบบเนียนๆนะฮะ มาดูโหมดการใช้งานว่ามีอะไรบ้าง ภาพถ่ายปกติ ภาพโหมด beauty นะครับ ถ่ายภาพแบบมือโปรก็คือ manual ครับ สามารถปรับได้หมดเลย ปรับค่า ISO เนี่ยครับ ปรับ ISO ได้เอง จะสูงเท่าไหร่ ก็จัดไปได้เท่าไหร่เนี่ย ได้สูงถึง1,600เลย เนี่ยครับ ค่า EV Auto Focus อะไรพวกนี้นะครับ Manual Focus ปรับได้หมดเลย นี่ แล้วมีอะไรอีก วิดีโอนะครับ มือโปรก็คือ เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่วิดีโอนะ สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด Full HD นะครับ การบันทึกวิดีโอ นี่แล้วก็มี อะไร โดนรบกวนนะครับ โดนก่อกวน แล้วก็กล้องหน้าครับผม โอ้ยกดไม่โดน เอื้อมไกลหน่อยนะ <laughs> นี่การกล้องหน้าก็มี Beauty Mode 10 ระดับ อันนี้เนื่องจากเป็น น่าจะมาเพราะจาก Emotion UI ครับ น่าจะเป็นของเก่าอยู่ก็เลยเป็นแบบไม่เหมือนกัน ก็เป็นแบบนี้ครับผม ภาพถ่ายปกติ ไอ้กดไม่ถนัด กดไม่ถนัดไอ้นี่ขึ้นมาบังอีก นี่ครับ รวมๆแล้วผมว่า ใช้ได้นะ กับสิ่งที่ได้มาในตัวเนี้ย GR5 ปี 2017 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ มีกล้องคู่ กล้องคู่อ่ะ อันนี้ผมยังบอกไม่ได้ว่ามันถ่ายออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ จากภาพที่เห็นในงานผมว่า มันก็ยังฟุ้งๆ แต่ว่าออกไปถ่ายข้างนอกน่าจะดีกว่านี้ครับ เพราะว่าแสงในงานนี่แย่มาก แล้วใน present เขาก็ให้ดูว่ากล้องเขาทำได้ดี ถ่ายกลางคืนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม กล้องคู่นี่มันช่วยได้จริงๆครับผม โอเคครับ โดยรวมๆก็ คร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงลึก เนื่องจากได้ลองจับแค่ในงาน แล้วก็ได้ฟังแค่จาก present ในงานนะครับ ที่รู้ก็คือรู้แค่เรื่องสเปค แล้วก็ตัวเครื่องมันเท่านั้นแหละ ส่วนเรื่องการใช้งานว่ามันจะดีแค่ไหนอย่างเงี้ยผมยังไม่แน่ใจ อันนี้คือต้องไปลองเล่นกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีโอกาสจะได้ยืมเครื่องรีวิวเขาไปเมื่อไหร่ครับ แต่ถ้ามีก็จะจัดให้เต็มๆเหมือนกันครับผม โอเค นี่รุ่นประหยัด เดี๋ยวจะถ้ามันเล่นเกม work นี่จะบอกเพื่อนๆครับ เราสายเกมอยู่แล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ Huawei GR5 ปี 2017 ก็คงมีประมาณนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ด้วยครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย